สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ Kaizen กันนะครับ หลังจากคลิปแรกที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆให้รู้จัก Kaizen กัน จำกันได้ไหมครับว่า Kaizen คืออะไร Kaizen ก็คือการปรับปรุงให้ดีขึ้น คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ Kaizen ที่บ้านผมกันครับ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามเรื่องไปดูกันเลยครับ เรื่องแรก สวมหมวกช่วยความสะอาด ในครัวของผมมีเครื่องปรุงรสที่เป็นขวดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา ซอส น้ำมันหอย น้ำมันพืช ผมสังเกตเห็นปากขวดมีคราบเปื้อน มีฝุ่น มีแมลงที่ตายเกาะอยู่ ผมจึงตัดสินใจทำความสะอาดชั้นวางและปากขวดเครื่องปรุงทั้งหมด ผมจึงคิดทำ Kaizen โดยใช้วัสดุที่เหลือใช้ โดยนำขวดน้ำดื่มพลาสติกที่เหลือใช้มาแบ่งครึ่งและล้างทำความสะอาด และถุงพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งตัดปากล้างทำความสะอาดให้แห้ง แค่นี้ก็ทำ Kaizen ป้องกันฝุ่นป้องกันแมลงมาเกาะปากขวดได้แล้วครับ Kaizen เรื่องที่สอง กินยาให้ถูกต้อง แม่ผมอายุเยอะแล้ว หูตาก็ฝ้าฟางเป็นธรรมดา แล้วก็มีโรคประจำตัวที่จำเป็นต้องกินยาเป็นประจำทุกวัน เช้าและเย็น ซึ่งตัวยาแต่ละเวลาก็ไม่เหมือนกัน โอกาสที่แม่จะหยิบผิดก็มีครับ พี่สาวผมจึงคิดทำ Kaizen โดยนำเม็ดยาที่ทานในช่วงเช้ามาติดที่แผ่นกระดาษ และเม็ดยาที่ทานในช่วงเย็นมาติดที่แผ่นกระดาษเช่นเดียวกัน พร้อมทั้งเขียนชื่อยาแต่ละชนิดให้อ่านเข้าใจง่าย Kaizen เรื่องที่สาม รูปภาพช่วยเตือนความจำ เออยาไหนทาก้น
เจ็บเลย
ขวดไหน
นี่ไงฉันจะถามปวดหรือเจ็บทางนี้เนี่ย
ไม่ทาก้น ทาก้น ทาที่ก้นอ่ะ
ทาคนเนี่ย เนี่ย นี่ทากล้ามเนื้อทา
อันนั้นทาอะไรหลอดนั้นอะ หลอดที่แม่หยิบทาอะไรขาหนีบ
ขาหนีบอืม อืมทาที่ขาหนีบ
แล้วหลอดไหนทาก้น
ก็หลอดนี้เนี่ยนะ หลอดเดียวเนี่ย เนี่ย
ทาก้นหลอดสีอะไรสีฟ้า
สีฟ้านี่ทาเข่าไง
ไม่ไม่ขวดไหนกระปุกไหน จากสภาพปัญหาที่เห็น
เนี่ย สีฟ้า
ผมจึงคิดทำ Kaizen โดยต่อยอดจากการกินยา โดยใช้รูปภาพและสี เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบใช้และจัดเก็บ หลังจากออกแบบเสร็จเราก็ปริ้นสีออกมานะครับ แล้วก็ใช้สกอตเทปใสเคลือบเพื่อกันความชื้น และเราก็ตัดแบ่งแล้วก็ใช้กาวสองหน้าติดด้านหลัง จากนั้นเราก็วาดแบบลงบนฟิวเจอร์บอร์ดที่เตรียมไว้ พอวาดเสร็จก็ใช้คัตเตอร์ตัดแบบออกมา จากนั้นก็ใช้คัตเตอร์กรีดตามเส้นแบบที่ออกไว้ จากนั้นก็นำกาวตาช้างและผงซักฟอก มาประกอบแบบที่เตรียมไว้ และใช้สกอตเทปใสแปะตามมุมอีกทีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ เสร็จแล้วก็นำแผ่นป้ายมาติดที่กล่องครับ เสร็จแล้วครับ กล่องใส่ยาทาของแม่ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม หรือช่วยแชร์ให้ผมด้วยครับ